ครับ
สวัสดีคุณพ่อวันพานะคะ เอฟ ซี บ่ได้มาหาพ่อโดนเลย เป็นจั่งใดพ่อสบายดี
สบายดี
ค่ะ อืม เป็นจังไดโชคหมานบ่
ถูกมาอยู่
ฮะ
เออ
เอาหมานอยู่ว่าซั่นพี่น้อง หมายความว่าจังไดนี่
แล้วงานก็ ออกศูนย์หกได้อยู่
ฮะ เอาเมื่อกี้พ่อกระถือติ โอ้ยหนูว่ามาบ่เห็นพ่อเด้บังหัน แม่นบ่
เนี่ย
อื
ไปขอปู่นี่บ่พ่อถ้ามาโชคดีแท้
ม
ไปขอปูเฮานี่ล่ะดอนปู
ครับ
ค่ะ โอ้ได้เลขอยู่บัดติ
ได้เรียกอยู่
ได้จะไดมาจะไดพ่อ
ได้มันหันมันเป็นศูนย์ศูนย์หกลาง
ค่ะ อ๋อได้ศูนย์หกลาง
เอาก็ถือเบิดบ้านนะแต่ว่าไปหลายพุละสาวสามสิบบาท
ฮะ ได้จะไดเกาะ
ได้พุละสามสิบสี่สิบบาทนี่แหละ
โอ้ได้ได้มาจากไสคะ
ได้มาจากกันป้ายรถเขาแน่ก็มันเขาดอนปูจุดถูก
อื ม ค่ะ ได้มาจากหันมันบ่จากดอนปู่ตาเฮานั่นติ
เออ ดอนปูตา
คนคนก็ถืกหลายอยู่แม่นบ่คะ
มันจะ คนถือหลายอยู่เป็นห้าสิบหกสิบคนเลยนี่ทั้งตำบลน้าวเขียเฮานี่หลายอยู่
ค่ะ
พอได้เลขกลับไปบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยมีโชค
เออ มีอะไรบ้างแต่มันลมขางกันนี่หมาขวด
บ่
ขามัน
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามือเลี้ยงปูวันที่สิบสี่วันพุธ
ค่ะ ค่ะ
ขอปูไว้แล้ววันที่ รางวัลที่หนึ่งอีก
อ๋อขอขอปูไว้แล้ว
เศร้าดิ แต่ว่าทุ่มเขาลงสอทอลงนายกเทศมนตรี
อืม ค่ะ
เขาไปจุดธูปขอนั่นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
คันมันขึ้นเบอร์หนึ่งมันที่เขาว่าท่านมันก็ขึ้นมาอยู่เศร้านี่
อืม ค่ะ
ได้หนึ่งสี่หนึ่ง
ค่ะ
หลานสาวน่ะไปจุดเศร้านี่
ครับ
นั่งเกียบมันไปจุดขอก่อนนะ
ขอขอรัฐบาลเฮานี่บ่
ขอรัฐบาลนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสมัครได้ซุ่มทีมงานเบอร์หนึ่ง คันที่เขาคันคันคันเขาหันได้เลขหนึ่งนะว่าท่านเพิ่นว่าว่าเศร้านี่
อืม อ๋อคันข่าวก็คือขอให้ได้เลขหนึ่งนี่ละ
เออ ก็เลยขึ้นมาบัดได้หนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งสี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
เออเพิ่นไปบาให้มันเข้า สัวท่อเพิ่น
ค่ะ
ทีมงาน
ค่ะ
นายกกับเบอร์หนึ่ง
ไปขอดอนปู่ตาเนาะพ่อเนาะ
ซุ่ม เออ
ก็มีหลายคนอยู่ดอกไปขอเนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ซุ่มทีมงานเบอร์สองบ่บ่ได้ไปขอเขาเจ้าบ่เข้าไปเขาเจ้าบ่เสียดอกว่าซั่น
อ๋อ มีแต่เบอร์หนึ่งเสื้อ
เออมีแต่เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
บางเขาลงคุยบ้านนั่นก็ เขาไปขอให้เบอร์หนึ่งเขาก็เขาอยู่ได้ล่ะ
อืม ผู้ใหญ่บ้านก็ได้พร้อมบอกไปขอปู่นี่
เออได้บาง ได้บางวันที่ ยี่สิบยี่สิบเก้าอ่ะ
อ๋ออันว่างหันน่ะไอ้ได้ยินแต่ว่าไปขอว่าให้เขาผู้ใหญ่บ้าน
ยี่สิบเป็น อ่า อืม
อยู่ดอนปู่ตา
นี่เขา
บัดนี้ขอก็เลยได้แม่นบ่พ่อ
ได้ผู้ใหญ่บ้าน
แสดงว่าไอ้ดอนปู่ตาเฮานี่ ของานได้งาน ขอโชคได้โชคบ่พ่อขอเงินได้เงินบ่
ได้จ้ะ มือเด็กน้อยมีเฮ็ดที่ดินเขาก็
อืม คนละค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าสั่งเนี่ยครับ
ครับครับเดี๋ยวผมมาเลย
ที่หลายหน่วยนี่
อิหยัง
ตัวหนัง
อืม อ๋อเป็นหยังนั่นนี่ก็ได้ค่ะ เอาเว้าต่อเลยพ่อ เอฟ ซี ฟังอยู่
มานี่ก็เลยเขาเจ้าก็เลย ขอไว้นะให้มันเลยเขา
ค่ะ
ก็เขาทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยว่างั้น
โอ
ก็เลยว่าที่หาเนี่ยมางานให้วันที่สิบสี่
้ แสดงว่าประสบความสำเร็จเพิ่นเมตตา
มานี่ก็เลยว่าไปนี่ไป ไฟไหม้จับก็เลยไปต่อน้ำไว้แต่เลี้ยงปูครับไปเกียรติเขาว่าที่มีหมอลำมาฉลองให้ปูท่าน
โอ้ ไปขอปู่ ขออันผู้ใหญ่บ้านได้ผู้ใหญ่บ้านบัดนี้ก็เลยสิฉลองบ่พ่อ
เขาวางสั้นละเขาเรียกว่า
ฉลองเอาหยังมางานอันปู่พ่อ
ยินแต่เขามาบอกไม่ควรว่าที่เอามารับสิ่งมาท่าน
โอ้พ่อใหญ่
ให้ปูมันม่วนแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นให้โชค
<laughs> กวนเพิ่นคือที่ กวนจำคือมักม่วนแท้งวดนี้
จักปีกับปู ปูเพิ่นให้พอ
วันปีแรกก็มารับสิ่งมาลงปีกายนี่เอาวงดนตรี
ครับ ครับ
ค่ะ
ปีนี้เขาก็พอว่าที่มารับสิ่ง ปี
ถ้าจำมาผิดปีแรกนะครับเนาะ
อืม
เออ
ผู้ใดอยากปลดหนี้ธกสให้ซื้อตัวใดก็พอ
เออ หก
จำได้บ่แปดห้าคือห้าแปด
หก หกเก้าศูนย์
ปีกายได้ครับเก้าศูนย์
ไว้
ปีก่อนไหมครับ
ปีก่อนนี้มันแปดห้าเนาะ
ครับ ที่ประกาศใส่ใหม่นะครับ
แปดเออปีปีแรกกันแปดห้า
ปีแรกแปดห้าปีสองอิหยังพ่อ
ครับ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ปีนี้ได้บาทนี่
ครับ
ปีนี้คิดว่านี่ที่ว่าอันนั้นแต่ว่าเขาเจ้าไปจุดกวนนั่นมันขึ้นมาแล้วแต่ว่า มือเลี้ยงปูยังสิจุดไหม
ค่ะ
ซุ่มเขาเจ้าเขาเจ้าบ้าในสวทครับนั่นมัน
ขอปู ครับ
มันขึ้นมาเมื่อเช้านี่ได้หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
เออ
อ่าวันจะตรงกันบ่เนาะพ่อเนาะ
เออมันติดตรงว่ามือเลี้ยงปูเฮา
ครับ
คือได้สามตัวได้หนึ่งสี่หนึ่งเนาะเป็นรัฐบาลมันบ่พ่อ
มันรัฐบาลนี่แหละเขาขอไว้ถึง
รัฐบาล
เบอร์เขาเขาว่ากันเขาเลขที่ขึ้นเลขหนึ่งว่าคือเลขสอง
ค่ะ
มันเลยขึ้นเลขหนึ่งเขาว่าเออได้แล้ว
ครับ <laughs> มันใจปูเลยเนาะครับ
ค่ะ
เออ
เนาะขอกับปูนี่
ขอปู
ผู้คนกะ ขออีหยังก็ได้อันนั้นเนาะพ่อเนาะ
ลังผู้ใหญ่บ้านก็เขาขอให้ ให้ผู้ใหญ่ ไปเว้าให้นี่ละก็ได้ได้ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ อืม
ลูกหลานแล้ว ผู้นี้กวนมันหมดว่าว่าก็เลยมามาเอิ้นไป
ค่ะ
ก็ว่าให้เขาได้เบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์หนึ่งแล้วว่าหั่น
ครับ แต่ก็รอติดตามนี้เนาะพอเนาะ
เออ
ในวันพุธที่สิบสี่นะครับ
เออวันพุธวันที่สิบสี่ จังว่าเขา เมื่อวานนี้เลี้ยงอยู่กลางบ้าน ก็เลย
อีหยังก็เลี้ยงอยู่กลางบ้าน
เออ
เมื่อใดเลี้ยงกลางบ้านพ่อ
เมื่อวานนี่นะ
อืม
เจ้าตักบาตรเนี่ย ประตูประท้ายอ้อมตบเจดีย์แล้วก็เลยเลี้ยงปูกลางบ้านบัดนี้ที่เลี้ยงดอนปูใหญ่เฮาบัดนี้
ค่ะ อืม หนึ่งสี่หนึ่งบ่พ่อ
หนึ่งสี่หนึ่ง
เป็นจุดขอก่อนนะครับเนาะ
เออเขาเจ้าจุดขอกวนซุ่มสวรรค์สวทว่า
ครับ
วันนี้พ่อฝันบ่จ้ะ
ฝันดีอยู่นะแต่ว่าบ่ทันบ่ทันได้ว่าให้ให้เรียกหรอกแต่ว่าให้เลี้ยงปูนะ
พ่ออั่น
เพราะว่า
ฝัน
เรา
คล้ายๆปู
ดี
ความฝันให้ฟังก่อนเนี่ยเด็กจะตรงกับปูอะพอ
มา เออฝันคล้ายๆว่าฝันปูเขามาหาอยู่
ครับ ครับ
ว่าให้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้กับ กับซุ่มเขามา ไปให้ ก้าวสอถอกสอท่อเขานี่น่ะเข้ากันอยู่
ครับ
พ่อนี่ฝัน
อืม
พ่อฝันว่าจังไหนจ้ะ
ฝันว่าเขาอั่นมาบอกพ่อใหญ่ไปเว้าให้แหน่ให้มันเข้าแหน่
อื
ไป
ม
จกเบอร์มือจกเบอร์นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ ได้เบอร์อะไรพ่อ
มานี่ก็เลยว่า ให้อาวุโสจกก่อนเขาเจ้าเขียนเบอร์ลงใส่นั่น
ครับ
ให้เกียรติผู้เฒ่าว่าท่าน ผู้เฒ่าบัดจกว่าท่านได้เปิด
ค่ะ
กำไว้บัดมือ ถึงเด็กน้อยมื้อนี้เขาบ่ได้เบอร์หนึ่งว่าเขาจะว่าว่าอ้าวดวงดีอยู่ได้เบอร์หนึ่งว่าซั่น
ครับอืม
งวดนี้สิมาตัวหนึ่งบ่พ่อเลขหนึ่งบ่
เออเออเลขหนึ่ง
เขาขอให้เลขหนึ่งมาแมันบ่
เลขหนึ่ง
เป็นรัฐบาลไทยนี่นะ
เลขรัฐบาลนี่นะ
โอ้จกได้เลขหนึ่งก็เลยว่าขอให้หนึ่งนี่มา
เออ
พ่อไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ดอนปู่ตาได้เกินๆกับปู่ไว้บ่งวดงวดนี่
งวดนี้นะเกินไปอยู่
<laughs> บอกปู่ว่าจั่งใดครับ
ไป มาเจ้าเนี่ยก็ว่าปูให้เขาเด้อรางวัลที่หนึ่งงวด ที่เลี้ยงปูนี่นะ
ครับ วันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะ
ไปต่อน้ำไปเฮ็ดเสาไฟไว้ ก็เลยว่า กันเขาติด เพราะว่าเขาที่ไปมุ่งต่อเอาไว้อีกมุ่งโดมออกอีก
ครับศาลาเพิ่นเนาะครับเนาะ
เออ
ให้มันกว้างขึ้น
ให้มันกว้างใหญ่ขึ้น
แต่ว่าเขาก็ขอไว้อยู่ดอกว่าให้โตได้มากก็
เออเขาว่าที่ เขาไปจุดแล้วนะมันได้หนึ่งสี่หนึ่งเท่า
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
เขากับบ่ว่าบ่พ่อให้ออกตัวนี้เด้อบ่
เขาก็บ่ว่าละเขาก็ว่าให้ได้ละที่หนึ่งหมู่มื้อนี้
ครับ
<laughs>
<laughs> ไปขอเรื่องงานเนาะครับนี่เนาะ
ขอ ขอเรียงงาน
ขอเรื่องโชคลาภพร้อม
ขอให้ได้ที่ดึง มื้อนี้เนาะพ่อเนาะมื้อเลือกตั้งเนาะ
มื้อนี้แหละมื้อเลือกตั้งเขาเจ้า
ขอพรกับปูดอนปูตานะคะ พี่น้อง
ที่แน่ๆก็คือปูให้มาสองปีซ้อนที่มาตาม ปีแรกแปดห้าห้าแปดปีที่สองเก้าเก้าศูนย์เนาะพ่อ
หกเก้าศูนย์
โอ้ยหกเก้าศูนย์ ก็มีคนโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพร้อม ปีที่ผ่านมานะครับ
นี่แหละซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดบ้านแล้วเขาเจ้าว่าที่มี ไม่ให้ฉลองให้ปู่
ครับ
ค่ะ
เขาเจ้าไปบอกปู่นี่กวนไว้แล้วท่าน
อืม
เลย ให้เด็กน้อยเอารถไปเจ็ด นั่นแหละ
เตรียมสถานที่เรียบร้อย
ป้าไป เออเรียบร้อยไปแล้ว
อ่ะผู้อยากได้ผู้ผู้ ใดอยากเดินทางมาเอาโชคเอาลาภกับดอนปูตาเดินทางมาได้ในวันที่สิบสี่เนาะขอเนาะ
แม่นวันพุธ
สิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับได้ไกลๆนะครับอีกสองหมื่นสามหมื่นนะครับ
เออวันที่
ค่ะ
เพราะว่าปูเป็นให้โชคให้ลาภมาสองปีซ้อน ปีนี้จะเป็นปีที่สาม อ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ที่เพิ่นไปขอ เพราะว่าเพิ่นได้ ลงนายกนะพอเนาะ
แม่น
อ่ะ เพิ่นว่า เพิ่นจุดใดตัวนี้หนึ่งสี่หนึ่งนะครับขอรัฐบาลไทยนะครับ
ครับ ขอรัฐบาลนี่ละเพิ่นว่าคันเขาเลขหนึ่งให้มันได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครับ
เพิ่นว่าจะได้ก็พ่อ
เพิ่นว่าคัน ขอให้ได้เขาเลขหนึ่ง
ครับ
เขาเจ้ามีแต่เบอร์หนึ่ง
ครับ
เขาเจ้าเลยจุดธูปตัวนี้ไว้
อืมขอก็คือขอตัวนี้
ก็เลยเขาเท่าดิ
ครับ
ค่ะ
ที่เขาหนึ่งสี่หนึ่งก็เจ้าเฮอยู่แหละ
อ่ะก็รอรุ่นนะครับว่ามันจะตรงกันบอในวันที่สิบสี่นะครับนะหนึ่ง
อ๋อ
เอาขอปูเพิ่นว่าขอปูนี่คันเขาเขาเจ้าก็ที่ฉลองอย่างไงล่ะวันที่สิบสี่นี่
สี่ <laughs> ครับ ครับ
ตัวเลขนำโชคบ่พ่อ
เออเลขน้ำโศกเขาเจ้า
ครับ
ค่ะ
อันนั้นเขาทุ่มสอท่อนายก
ครับ อืมก็จะสลองไงเลยอีกสองสามหมื่นเนาะพอเนาะ
แอน
เอาผู้ใดอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภนะครับ เดินทางมาได้นะครับ เพิ่นอยู่ไสมองได้ก็พอดอนปูตาเฮานี่
ดอนปู่ตา
บ้านหยังเพิ่นสังกัดบ้านหยัง
บ้านปงเสียกโน่นไถโน่นทวนทอง
ครับ
ค่ายทอง
ครับ สามหมู่บ้าน
สามสามหมู่บ้านนี้
ครับ เป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจ สามหมู่บ้านนะครับอยู่นี้เนาะ
สามหมู่บ้านนี้
พ่อเล่าความฝันย้ำให้ฟังใหม่นะจ๊ะ
เอาฝันมาปูมาหาอยู่แต่ว่าเขาเพิ่นให้เลขแต่ว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวเมืองเลี้ยงปู
ครับ ครับ
อ๋อฝันอยู่แต่ว่าพ่ท่านได้ให้เลข
อืมเพิ่นก็เลยว่าจังหายอยู่
อ่า
ครับ
แต่มาเด็กน้อยเลยไปขอมาเช้านี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยหนึ่งสี่หนึ่ง
ก็เลยได้ตัวนี้
เลขตัวนี้
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เป็นตัวเลขนะครับ ที่เป็นไปขอที่ดอนปู่ตานะครับ
อ่า
ก็รอลุ้นด้วยครับเดินในวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรียกดอนปู่ตานะครับที่แอดมินแต่มาตามนะครับโชคดีมาแล้ว สอง ปีซ้อนนะครับ ปีแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แปดห้าห้าแปด ประกาศไซไหมนะครับ ผู้ใดอยากปลดหนี้ธกสให้ซื้อเอาเลยเพิ่นบอกนะครับ แปดห้าห้าแปด ก็เข้าตรงๆนะครับ ปีที่สองนะครับ มันออก หกเก้าศูนย์ นะครับ ผลรางวัลก็ออก เก้าศูนย์ นะครับ มีบางท่านนะครับเป็นซื้อลอตเตอรี่ก็โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับเพิ่นจะมาฉลองในวันที่ สิบสี่ นะครับจ้างหมอลำมาฉลองให้ทางปูนะครับกลับมารอติดตามน้ำกันด้วยครับและสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเลขที่ดอนปูตา บ้านโป่งเชือกนะครับ บ้านโนนสองทองนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับและสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อวันทาดอนปูตานะครับ ขอโชคโชคมันหมานสวัสดีครับ